เฮ้ย คุณเป็นอะไรไหมคะเจ็บตรงไหนไหม
ฉันไม่เป็นไรค่ะ เอ่อขอบคุณคุณนะคะที่ช่วยฉันไว้ คือว่าฉันผิดเองล่ะค่ะ ที่คิดว่ามันยังเป็นทางเท้าอยู่ไม่ใช่ทางถนนนะคะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ ตาคุณ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นผู้พิการทางสายตาค่ะ เอ่อยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นุ่นพี่บอกแล้วใช่ไหมให้ไปรออยู่ใต้ต้นไม้ แล้วนี่คุณเป็นใครอะครับไม่ยุ่งอะไรกับน้องผม
เออเมื่อกี้น้องสาวคุณเกือบโดนรถชนนะคะ
ใช่พี่เฟิร์สผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยชีวิตฉันไว้เอง
เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจคุณผิดไปอ่ะ คิดว่าคุณจะมาทำร้ายน้องสาวของผม ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออคุณคะ เอ่อ คุณพอจะมีเวลาว่างไหมอะคะ คือว่าฉันอยากจะเลี้ยงข้าวคุณเป็นการตอบแทนสักมื้ออะค่ะ
เฮ้ยเก้าโมงแล้วอะอุ้ยตายแน่เลยฉัน คือฉันมีธุระที่จะต้องไปทำอะค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณ
คือฉันมาพบท่านประธานนะคะที่นัดเซ็นสัญญาวันนี้
เอ่อ ท่านประธานเพิ่งบอกว่าขอยกเลิกการเซ็นสัญญากับบริษัทของคุณนะครับเชิญคุณกลับไปได้เลยนะ
เออ คือฉันขอพบท่านประธานหน่อยนะคะฉันมาสายแค่นิดเดียวเองอะขอโอกาสให้ฉันหน่อยนะคะงานนี้มันสำคัญกับบริษัทฉันมากจริงๆอะค่ะนะคะคุณเลขา
อืม มาสายนิดเดียวก็ไม่ได้ครับถ้างานนี้มันสำคัญกับคุณมากจริงๆคุณก็ต้องมาให้ตรงเวลานี่มันก็เลยเวลามามากแล้วนะครับท่านประธานไม่อยากฟังคำแก้ตัวอะไรคุณทั้งนั้นออกไปครับฟังไม่รู้เรื่องหรือไง
แต่ว่าฉัน
โอ้ย บอกให้ออกไปไงผมไม่ฟังเลยทั้งนั้น
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้แกเนี่ยไปคุยงานแต่แกกลับทำพลาดแล้วแกจะรับผิดชอบยังไงฮะแกรู้ไหมว่าค่าเสียหายมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะกว่าคุณเฟิร์สเขาจะยอมลงทุนกับบริษัทเราได้เนี่ยรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนฉันว่า แกออกไปได้แล้วปะคนกระจอกอย่างแกเนี่ยงานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย ฉันว่าแกไม่เหมาะกับการที่จะมาบริหารใครเขาหรอก
หมายความว่าไงว่าฉันก็เป็นเจ้าของที่นี่เหมือนกันนะ ถึงฉันจะทำงานนี้พลาด แต่ยังไงฉันก็จะต้องหาวิธีจัดการได้อยู่แล้ว แกเชื่อฉันสิ
<laughs> อะไรนะเจ้าของงั้นเหรอไหนล่ะสัญญาหรือว่าเอกสารที่ระบุว่าแกเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้มันมีแต่ชื่อฉันเท่านั้นแหละแกไม่เกี่ยว ส่วนค่าเสียหายเนี่ยแกก็จัดการเองแล้วกันนะบริษัทของฉันไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นเชิญแกออกไปได้แล้วปะ
นี่แกจะโกงฉันเหรอว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ กว่าแกจะมีถึงทุกวันนี้ได้อะส่วนหนึ่งมันก็มาจากฉัน แกจำไม่ได้แล้วเหรอ
จบสักที นี่กว่าจะจบได้อะ เกิดมาในยุคนี้มันยากลำบากจริงๆเนาะทีนี้ก็เหลือแต่หางานทำแล้วแหละแก แกจะไปทำงานที่ไหนหรอ
อืม ฉันว่าฉันจะเปิดธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ลองดูสักตั้ง เพราะว่าฉันน่ะมีความฝันว่าอยากจะมีบริษัทเป็นของตัวเองอะ
<laughs> นี่แกจะบ้าเหรอเปิดบริษัทอ่ะมันไม่ใช่ง่ายๆนะแก
อืม แกลองมาทำกับฉันไหมล่ะ ฉันเชื่อว่าถ้าเราสองคนช่วยกันเนี่ย ยังไงมันก็ต้องทำได้แน่ๆ พอได้กำไรมาแล้วก็มาหารกันครึ่งๆ มีแต่รวยกับรวยเลยนะแก ฉันน่ะอยากเปิดแบรนด์เครื่องสำอาง แกสนไหม คิดดูดีๆนะ
จริงเหรอ แต่ ฉันยังไม่มีเงินสักบาทเลยอะสิ แล้วจะเอาเงินจากไหนมาลงทุนนะแก
อืม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันอะออกให้ก่อน แรกๆแกก็ลงแรง ส่วนฉันลงเงิน พอได้เงินมาแล้วก็เอามาแบ่งกัน พอเรามีเงินเยอะเมื่อไหร่เนี่ย แล้วเราก็ค่อยไปจดทะเบียนบริษัทดีไหม
จริงเหรอ ขอบใจแกมากเลยนะวิกกี้ แกอย่าเอาเรื่องเก่าๆมาพูดหน่อยเลย ฉันไม่อยากฟัง แค่เงินไม่กี่บาทเนี่ย แกอย่ามาทวงบุญคุณ ไร้สาระ เพราะว่าบริษัทเนี้ยมันเป็นชื่อฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แกอยากไว้ใจฉันเองช่วยไม่ได้ ต่อจากนี้ไปแกก็ออกไปซะ และอย่าเสนอหน้ากลับไปเหยียบที่นี่อีก ไป
คอยดูแล้วกันนะ สักวันแกจะเสียใจที่ทำแบบนี้กับฉัน ปานวาด
ได้ ฉันจะคอยดู และอย่าเพิ่งตายซะก่อนล่ะ เพราะนี่มันแค่เริ่มต้น
เอ้าคุณ มาทำอะไรที่นี่ครับ
อ๋อ คือฉันมาคุยงานที่บริษัทนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องสำคัญด้วย และอีกอย่างฉันก็เป็นคนทำงานพลาด เลยอยากจะมาขอโทษด้วยตัวเอง คุณมาทำอะไรที่นี่อะคะ หรือว่าคุณทำงานที่นี่
อ๋อ ใช่ครับแล้วนี่
พี่เฟิร์ส
คือ
พี่เฟิร์ส พี่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ แล้วเมื่อกี้พี่คุยกับใครเหรอ
อ๋อ พี่คุยกับคนที่ช่วยชีวิตหนูเมื่อวานนี่ไง
คุณ เราเจอกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าฉันยังไม่ได้ตอบแทนคุณเลยอะค่ะ ที่ช่วยฉันไว้ เอองั้นเอางี้ไหมคะ วันเนี้ยเราไปกินข้าวกัน ให้ฉันเลี้ยงคุณสักมื้อดีไหมคะ
ได้สิคุณแต่ถ้าคุณไม่สะดวกเป็นวันอื่นก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเล็กน้อย นี่นามบัตรของฉันค่ะ ไว้คุณจะโทรหาฉันก็ได้ เพราะเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณทำงานที่นี่ เผื่อว่าฉันมีอะไรอยากจะให้คุณช่วยอะค่ะ
ยินดีครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้เดินนะ
โอ้ย หิวก็หิว ลิกกี้เอ้ยไม่น่าไว้ใจคนผิดเลย โอ้ย ฮัลโหลนุ่น เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ก็ดีนะ แล้วคุณล่ะเป็นไรหรือเปล่า เสียงดูแปลกๆนะ
เออ นุ่น นุ่นยังอยากเลี้ยงข้าวฉันอยู่ไหมอะ
เออคุณครับ ผมกับน้องสาวขอติดรถคุณไปลงที่หน้าปากซอยหน่อยได้ไหมครับ พอดีว่ารถของผมเสีย คือ ถ้าให้ผมเดินไปนี่ ยังอีกไกลเลยอะนะครับคุณ
นี่แกนี่ นี่ เอามือสกปรกของแกน่ะออกมาจากรถฉันเลยนะ นี่ ฉันไม่ให้ไปด้วยหรอกนะดูแกสิเนี่ยสกปรกซะขนาดนี้ใครจะกล้าให้ขึ้นมานั่งบนรถฉัน อยากไปก็เดินไปเองแล้วกัน
พี่เป็นไรมากไหมอะ
พี่ไม่เป็นไรมากหรอก
นี่รีบๆถอยออกไปจากรถฉันให้ห่างๆเลยนะฉันรีบ
นี่คุณ พูดจาให้มันดีๆหน่อย แต่งตัวก็ดูดีแต่ทำไม ทำตัวนิสัยแย่ๆแบบเนี้ย
มีรถขับแต่แรงน้ำใจพวกฉันสองคนก็พูดดีๆอ่ะทำไมต้องไล่กันขนาดนี้ด้วย คุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
นี่แกรถฉันน่ะไม่ใช่รถรับจ้างนะที่จะรับใครไปส่งที่ไหนก็ได้อ่ะ งั้นก็เชิญพวกแกน่ะ ไปเรียกรถอยู่หน้าปากซอยเองแล้วกัน แล้วไป เสียจริงหรือเจอคนแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรนะพี่ เดี๋ยวเราเดินไปกันก็ได้ มันคงไม่ไกลจากที่นี่มากหรอก
แวิกกี้
ใจวาด
อ้าว นี่เพื่อนรัก แกมานั่งทำอะไรอยู่ที่นี่หรอ อย่าบอกนะว่าสภาพแบบนี้ มานั่งขอทานที่หน้าร้านอะ น่าสงสารจังเลยเนาะ อุ๊ยไม่ใช่สิ น่าสมเพชมากกว่า
ถ้าพูดจาให้มันดีๆเนี่ยก็ไม่มีใครเขาว่าแกว่าสตรอเบอรี่หรอกนะ ชอบปล่อยหมาออกมาทางปากอยู่เรื่อย
ยายวิกกี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกรีด แกอย่าลืมสิว่านี่มันหน้าร้านอาหารนะอย่าไปทำมารยาทต่ำๆในที่สาธารณะแบบนี้เดี๋ยวเขาจะหาว่าบุพการีไม่สั่งสอน
หืมแก ยายวิกกี้ นี่ยายวิกกี้
หยุดนะ นี่คุณจะทำอะไรแขกของผมอะ
อุ๊ย ตายแล้วนี่ ฉันบังเอิญเจอไอ้คนจนนี่อีกแล้วนะ นี่พวกแกคงจะเดินมาเพิ่งจะถึงอะสิ แล้ว มาที่ร้านอาหารร้านเนี้ยมีเงินจ่ายเหรอ อุ๊ยแต่เมื่อกี้ฉันได้ยินแกพูดว่าอะไรนะ แขกนั้นเหรอ อ๋อ คนจนๆก็คงจะคบค้าสมาคมกับไอ้พวกจนๆอย่างเงี้ยเนาะ
นี่คุณ คุณจะพูดจาดูถูกคนอื่นมากเกินไปแล้วนะ ฉันกับพี่มีเงินมากพอที่จะจ่ายแล้วกัน แล้วก็เชิญคุณไปที่ชอบที่เช่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าฉันจะอยู่คุยกับเพื่อนที่นี่
นี่ พวกแกต่างหากล่ะที่จะต้องออกไป เพราะว่าฉันจะมาคุยงานที่ร้านนี้แล้วเขาก็ได้จองร้านนี้เอาไว้แล้วด้วย จริงๆพวกแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร้านนี้ด้วยซ้ำ ถ้าพวกแกไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะโทรให้พวกแกดู
ว่าไงครับคุณปานวาดประธานบริษัท JPC ผมเฟิร์สประธานบริษัทที่คุณอยากจะคุยด้วย
ไม่จริงอ่ะเป็นไปไม่ได้
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผีขอส่วนบุญที่กำลังวิ่งตามผมสักหน่อย
เออ เออคุณเฟิร์สคะ รบกวนคุณเฟิร์สเซ็นสัญญากับบริษัทฉันเถอะนะคะ คุณเฟิร์สฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษนะคะนี่
เชิญคุณกลับไปได้แล้ว และอย่าหวังว่าผมจะตกลงเซ็นสัญญากับทางบริษัทของคุณอีกอ๋อ ผมจะบอกอะไรให้นะ ไม่ว่าคุณจะเร่ไปขอบริษัทไหน ก็ไม่มีใครกล้าให้บริษัทของคุณหรอก เพราะว่าผมเนี่ยมี connection มากมาย แค่โทรสายเดียวเนี่ย คุณก็จบแล้ว
นี่ คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะฉันไม่ทำอะไรให้คุณนักหนาฮะ
คุณจำไม่ได้หรอ ว่าคุณทำอะไรกับผมและน้องสาวของผมบ้างอะ นอกจากที่เราเจอกันเมื่อกี้
โอ๊ยโอ๊ย นี่
เป็นไรมากไหมนุ่น
หืม โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไม่เป็นไรมากพี่
นี่แกตาบอดทำไมไม่นอนอยู่บ้านฮะมาเดินเพ่นพ่านทำไมเห็นไหมของฉันร่วงหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะ คือว่าฉันมองไม่เห็นนะคะ เออคุณเป็นอะไรมากไหมอะคะ
นี่คุณพูดจาให้มันดีๆหน่อย เล็กอย่างนะ คุณเองเนี่ยก็มาเดินชนน้องสาวผม
เน่น้องแกตาบอดเนี่ยทำไมแกถึงไม่พาน้องแกไปอยู่บ้านโน่นฮะปล่อยให้มาเดินเกะกะขวางทางคนอื่นอยู่ได้พิการก็มีอยู่ส่วนพิการ เฮ้ย เฮ้ยผมเสีย
และที่ผมปฏิเสธงานของคุณในวันนั้น ไม่ใช่เพราะว่าคุณวิกกี้มาสายแต่เป็นเพราะคุณต่างหากล่ะคุณวาด
เออคุณเฟิร์สคะ คือฉันขอโทษนะคะฉันไม่รู้จริงๆค่ะว่าคุณคือประธานบริษัทที่จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทของฉัน ให้โอกาสฉันได้แก้ตัวเถอะนะคะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำนิสัยแย่ๆแบบนี้อีกแล้วฉันขอร้องเถอะนะคะถ้าคุณไม่เซ็นมีหวังบริษัทฉันเจ๊งแน่ๆเลยค่ะ เออ วิกกี้แกช่วยคุยให้ฉันหน่อยนะถ้าแกทำให้เขาเปลี่ยนใจได้เนี่ยฉันจะให้แกกลับไปทำงานที่บริษัทฉันเหมือนเดิม นะช่วยฉันหน่อยนะถือว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรา
นี่แกยังมีหน้ามาขอร้องฉันอีกเหรอ แกเองนะที่เป็นคนไล่ฉันออกมา แล้วก็หักหลังฉันสารพัด ฉันไม่มีทางกลับไปที่บริษัทของแกอีก ถึงแม้ว่าตอนนี้ชีวิตของฉันจะไม่เหลืออะไร ฉันก็ไม่คิดที่จะเสียดายเลยแม้แต่น้อย อีกไม่นานบริษัทของแกก็จะย่อยสลาย ไม่เหลือแม้แต่ชื่อเจ้าของบริษัทอย่างแกไงล่ะ
ผมต้องขอโทษคุณวิกกี้ด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้บอกว่าผมคือเจ้าของบริษัท และที่ผมทำไปผมแค่อยากจะรู้ว่าใครมาเซ็นสัญญากับทางบริษัทของเรา ว่าเขามีนิสัยยังไงไปกับเราได้ไหม แต่ว่านั่นก็ทำให้คุณต้องมาลำบากแบบนี้เอ่อ เอาเป็นว่าผมจะเปิดบริษัทให้คุณใหม่ โดยที่ให้คุณเป็นเจ้าของบริษัท โดยมีผมเป็นหุ้นส่วนด้วย ผมเชื่อว่า คนเก่งอย่างคุณเนี่ย ไม่นานก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ฉันน่ะบอกพี่เฟิร์สไปแล้วว่าให้บอกความจริงกับคุณ เพราะว่าฉันเชื่อว่าคุณวิกกี้อ่ะเป็นคนดี ถึงแม้ว่าฉันจะตาบอด แต่ฉันก็สัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจ ช่วยเหลือคนอื่น คุณวิกกี้เองก็ต้องได้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนกันค่ะ
ฉันเข้าใจคุณสองคนดีค่ะ ว่าการที่เราจะไว้ใจใครสักคนให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เราก็ต้องการคนที่ดีที่สุด
ยินดีด้วยนะครับ ที่ได้ทำงานร่วมกัน ที่ผมเลือกคุณไม่ใช่เพราะว่าน้องสาวของผม แต่เป็นคุณเองต่างหาก เพราะว่าคุณเป็นคนดีที่จิตใจจริงๆ ไม่ทำดีเอาหน้า ขอให้รักษาความดีนี้ต่อไปนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ
เข้าไปข้างในกันดีกว่า ตอนนี้เริ่มหิวแล้วอะค่ะ
ไปค่ะ
ค่อยๆเดินนะ